สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพอกับพี่สาพากินพาแซบ channel อีกแล้วเด้อค่ะคลิปนี้ในพี่สากับพามากินปลาแซลมอนสดๆเด้อค่ะพร้อมกับไข่กุ้งสดๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าพี่สาเพิ่งได้มาเด้อค่ะเนาะพร้อมบาซาบิเด้อค่ะพี่สามากินบาซาบิเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามันขึ้นจมูกดีเด้อค่ะมื้อนี้พี่สาก็เลยไลฟ์สดเด้อค่ะครั้งแรกเด้อค่ะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ๋าหัดเล่นเด้อค่ะพอดีแฟนมาเพิ่นซอยเด้อค่ะลูกก็ดื้อดื้อเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่สาต้องขอโทษขออภัยเด้อตอนหัวค่ำนี่ล่ะเล่นไลฟ์สดเด้อค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นพี่สาจะเอาไม้เด้อค่ะอ่าประมาณสามโมงครึ่งของประเทศออสเตรเลียประมาณเที่ยงครึ่งของเมืองไทยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าติดตามมาเด้อไลฟ์สดเด้อค่ะเที่ยงครึ่งของประเทศไทยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะเอามาเล่นไลฟ์สดกันเด้อค่ะมื้ออื่นเด้อค่ะโอเคค่ะมากินปลาแซลมอนสดๆนำพี่สาเด้อค่ะพร้อมซอสมาริเนตแล้วก็ซอสเอซอยซอสเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาแซ่บๆนำกันเด้อคำใหญ่ๆเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าโอ้ยบ่ได้บ่ได้พี่สาต้องใส่บาซาบิก่อนเด้อค่ะขาดบ่ได้จะหมดหลอดเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าพี่สาซื้อมาสามหลอดนี่แหละเหลือหลอดสุดท้ายเด้อค่ะอืมจะพอกินบ่น้อทีนี้มาเด้อค่ะบาซาบิกับปลาแซลมอนสดๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอืมอืมพร้อมกับเอ็มไข่กุ้งเด้อค่ะไข่กุ้งสดๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าลงมันจะออกกรุบๆเด้อค่ะโอเคค่ะเรามาลองไออันนี้จะเป็นซอสไข่ขาวเด้อค่ะลองกันว่ามันจะเข้ากันบ่เด้อค่ะ อ้าวพ่อแม่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวกันเด้อค่ะ บ่ทันได้เปิด พี่สาว่าอยู่เป็นหยังคือ เบิ่งดูค่ะ โอ้ยตายตายพ่อแม่พี่น้องจ๋า บีบอยู่ว่าสันเนาะ ส่วนใส่ขวดใหม่เด้อค่ะ ขวดเก่าอยู่ใส่บูเด้อ ว้ายคือหลายแถแค่นี้ ลองกินนะคะว่ามันจะเข้ากันบ่เด้อค่ะ เนาะ อันนี้เป็นซอสไข่ขาวเด้อค่ะ กับท้องปลาเด้อค่ะ อืม แซ่บอันนี้แซ่บนะคะ ได้ก็สูบาซาบิไม่ได้หรอกนะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอเคเราจะมาลอง เอาซอสขาวใส่ก่อนเนาะแล้วก็ตามด้วยบาซาบิด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ว่ามันจะเข้ากันบ่เด้อค่ะ อืมพ่อแม่พี่น้องจ๋าในมื้ออื่นพี่สาจะไปซื้อเด้อค่ะ อืมเอามันสุดเลยเนาะ นั่นพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งไกลๆเด้อค่ะ มาแม่นน้อยๆเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่ง มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ อืม คุณจัง ความไข่กุ้งเลยค่ะ อืม แซ่บ มื้อนี้เราจะบ่ใส่กินผักเด้อค่ะ กินสดๆจั่งซี้เลยอะ แบบว่า บ่ต้องมีผักกับแกล้มนะคะ แซ่บ อืม อืมแซ่บเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอเค หมดหน่อยมาใส่น้อยนี่ ผีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า น้ำซอสเด้อค่ะ มาแซ่บๆน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าวิ อ่ากับซอสบาซาบิเด้อค่ะ อืม <coughs> คนดังนะคะ แบบความหวานของปลาเลยค่ะแซ่บ อืม ความหวานของปลาอืม แล้วก็ไข่กุ้งกรุบกรุบมันหอมด้วยค่ะ พี่สามากินบาซาบิด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามักไผ่มักมันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า อย่าว่ากันเด้อค่ะว่าเป็นหยังคือกินบาซาบิเก่งแท้ มักมากตั้งแต่เด็กหน่อยเด้อค่ะ บาซาบินี่ กินกินเก่งเด้อค่ะ เป็นคนที่กินบาซาบิเก่งที่สุดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พี่เด้อค่ะ อืม <coughs> อืม เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ ขึ้นดัง สิ่งนี้ก็สิ่งสุดท้ายเลยค่ะพี่สาจะขอปากให้หมดเด้อค่ะเบิ้ง เดี๋ยวขอใส่ซอสกันเด้อค่ะ เอ๊ะ แถวเดียวพ่อบ่พ่อพ่อแม่พี่น้องจ๋า เอาอีกแถวเนาะ เอาให้มันหมดหมดประโดดพ่อแม่พี่น้องจ๋าจะหมดหลอดแล้วจ้ะค่ะ เห็นจ้ะค่ะ อีกแถวนึงเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งว่าพี่สาจะหายบ่ จะลองหายบ่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อืม สองแถวยาวๆเด้อค่ะ อุ้ย ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหน้า บาซามิ สองสองแถวยาวๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่ง มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ห้ามร่วงห้ามหล่นนะคะ อืม อ๋อ แซ่บ อืม น้ำตาไหลนิดนึงด้วยค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้ในพี่สาก็เสร็จภารกิจ ของพี่สาแล้วเนาะกินปลาแซลมอนดิบๆกับ อ่าปลาซาบิกับมดหลอดด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะ ของมักของแซ่บของพี่สาด้วยค่ะมักไผมักมักมันเนาะที่ว่าไผ บ่มักกินบาซาบิก็อย่าว่ากันนะคะแต่พี่สามักด้วยค่ะของมักของแซ่บของพี่สาด้วยค่ะ กินได้มือนึงหมดหลอดได้อยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องพี่น้องจ๋าแต่ต้องมีซีฟู้ดให้พี่สาด้วยค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้ยังไงพี่สาก็ต้องขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก็เนาะจังไดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดมองได้กดไปโดดเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะ ฮักกันแพงกันอย่าทิมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า อ่า เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาอย่างไรพี่สาจะรีบตามไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทุกๆคนเด้อเนาะต้องถามพี่สาสักนิดนึงเด้อค่ะ กว่าพี่กว่าพี่สาจะเข้าไปได้ทุกทุกช่องเนาะ มือนึงพี่สาจะพยายามเด้อค่ะ เข้าไปได้ให้มากที่สุดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจกันเด้อค่ะ เนาะ ถ้าใครที่เข้ามากด subscribe ให้พี่สาแล้วก็เขามาบอกให้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าบางครั้งพี่สาก็หลงหลงลืมลืมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าว่าจักไผแน่เนาะ แต่พี่สาก็พยายามจะเข้าไป เอฟ ซี พี่สาก็เป็นหลายร้อยเลยเพราะว่ามือนึงก็ เปิดโทรศัพท์มาเนาะป๊าด มีแต่ไอ้ เด้งเด้งเด้งขึ้นมางั้นเลยที่ว่าถาเบิ้งเด้อค่ะหลายคักเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอเคค่ะคลิปนี้ในพี่สาต้องขอจบไปส่ำนี้กันเด้อค่ะพูดหลายเดี๋ยวจะบ่จบเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าพี่สาเป็นคนมักพูดเด้อค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะมื้ออื่นพี่สาจะเล่นไลฟ์สดตอนเที่ยงคืนเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าทางประเทศไทยเฮาก็เที่ยงคืนออสเตรเลียก็ สามโมงครึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอย่าลืมพากันนะคะเล่นไลฟ์สดกันด้วยค่ะเที่ยงครึ่งนะคะ <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบาย